สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ผมนะฮะ ช่องนะครับผมฮานี่ Channel นะครับ ขอบอยู่ต้อนรับ บี วาย ดี Seal U ครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็อย่างน้อยผมก็อยากจะมารีวิวนะครับ เพื่อให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านได้เห็นนะครับ ก็รถใหม่เนาะนะครับ ก็วิ่งได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับสำหรับวันนี้เอง เรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ล้อแม็กเบอเริ่มเลยนะครับล้อยางเบอเริ่มเลยนะครับโอ้โหนะฮะ เริ่มเปิดแล้วฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ มีสวิตช์ปิดเปิดได้ไหมปึ๊บ นะ นะครับ ประมาณนี้ครับผมนะฮะ ไฟท้ายสวยนะนะฮะ บี วาย ดี นะครับ ก็มีหูฉลามข้างบนด้วย มาดูรูปลักษณ์ภายในกันครับผมนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ multifunction ทุกอย่างค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมจอนะครับ ก็ วงเกียร์พีอะไรเบาะนงเบาะนั่งนะครับ full option จริงๆนะฮะ ก็ค่อนข้างที่น้องเขาค่อนข้างที่จะ สวยเลยทีเดียวถ้าใครชอบนะครับ ก็ลองมาพูดคุยกับน้องเซลล์นะครับ ก็อย่างน้อยก็มีระบบจัดการภายในค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวดีเยี่ยมนะครับ ก็วันนี้ผมก็ มารีวิวเลยแล้วกันนะครับในฐานะก็มาดู บี วาย ดี Seal U ตัวนี้ คันนี้เป็นคันที่น่าสนใจคันหนึ่งนะครับ เป็น Plug-in Hybrid นะครับ ก็ได้ข้อมูลประมาณนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลข้างในก็จะมีอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมเลยนะครับ ตั้งแต่เบาะให้นั่งนะฮะเห็นไหมฮะ ก็ผู้คนถ่ายก็เพื่อการรีวิวให้ดูก็เป็นข้อในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ ที่จะมา ดูรถนะครับ ก็รถนี้ก็เป็นรถที่น่าสนใจคันหนึ่งที่ผมจะ นำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับ ก็อย่างน้อยก็เป็นตัวกลางในการทำบางคนที่อยู่เพื่อนต่างจังหวัดนะครับ อยากเห็นช่องตรงนี้นะครับ ก็ผมก็เลย มาทำให้ดู บี วาย ดี Seal U นะครับ ผมก็เป็นตัวพื้นฐานตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของค่าย บี วาย ดี นะครับ ก็มี ตัวที่เป็นแพ็กเกจใหม่ๆออกมา แล้วก็อยากนำเสนอเพื่อให้เป็นทางเลือก ผู้สนใจนะครับผู้ท่านได้เห็นนะครับ ก็อย่างน้อยก็เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งของรถไฟฟ้าบวก plug-in hybrid บอกเครื่องเครื่องยนต์นะครับ ก็อย่างน้อยก็เรามาดูกันนะครับ ด้านนอกด้านในนะครับ ก็ รูปลักษณ์สวยงามนะครับ ครบถ้วนมาตรฐานนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นสีดำเดี๋ยวมาดูสีอื่นบ้างครับ มาดูสีขาวกันนะฮะก็ ดูสีขาวกันนะฮะ ใครชอบนะครับ บี วาย ดี ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าผิดหวังนะครับที่ที่ ที่เหลืออะไรก็อย่างน้อยก็ เป็นรถที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งเลยนะครับก็มาดูอีกคันหนึ่งนะครับผมเห็นไหมฮะเปิดท้ายดูนะฮะ นะครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับก็ บี วาย ดี นะครับล่าสุดนะครับก็น่าจะเป็นรถที่น่าสนใจอีกค่ายหนึ่งนะครับก็ ดูแล้วแล้วเรามาดูกันนะครับก็ภายลักษณ์ภายนอกนะครับความโฉบเฉี่ยวของรถนะครับก็ บี วาย ดี ชื่อว่า บี วาย ดี ซี ยู นะครับก็เป็นตัวล่าสุดของของของ บี วาย ดี นะครับก็สวยงามมากๆนะครับในรถของภายในนะครับเรื่องของกระจกนะครับเดี๋ยว เรามาดูกันนะกันนะครับพื้นฐานอันนี้เป็นรถสี Grey นะครับสีเทา Grey นะครับก็ ปุ๊บนะครับ นะฮะก็เข้ามาดูนะฮะก็ปุ๊บ <coughs> บึกบักนะครับครับ หนาแน่นเลยทีเดียวนะครับก็ใครชอบนะครับก็ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ บี วาย ดี นะผมเชื่อว่า ลุกได้แน่นๆได้นะครับเรามาดู รถกันแล้วก็รู้สึกว่าชอบเลยนะครับก็ วันนี้นะครับมันมันมีพวงมาลัยที่มัลติฟังก์ชันนุ่มมากนะฮะขาจับต่างๆเนี่ยครับ จอสัมผัสมอนิเตอร์ต่างๆเครื่องยนต์ด้วยจอสัมผัสภายในค่อนข้างที่จะ ดีเยี่ยมนะครับเรื่องระบบความปลอดภัยค่อนข้างที่จะ สุดจริงนะครับก็ใครเล็งอยู่อะไรหาอยู่นะครับมา ผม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 คิดว่ามันไม่ผิดหวังสำหรับการการเป็นทางเลือกตัวใหม่ๆนะครับ ลองใช้ก่อนขับก่อนนะครับผมไม่ว่ากันนะครับผมสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ มาดูของรถเบนซ์นะครับรถเบนซ์นะครับก็เป็นรถ ทุกคนต้องมีความฝันแหละครับว่าเขาว่าชื่อว่าเบนซ์นะฮะมันก็มี สามเหลี่ยมนะครับ มันมีองค์โครงสร้างของมันค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับรถนี้ก็เป็นรถในฝันของผมคันหนึ่งที่ผมอยากจะได้นะครับณวันหนึ่งวันหนึ่งผมคงจะได้มันมามามาขับมาใช้ครอบครองแต่วันนี้มาดูรถ ปลั๊กอินไฮบริดของเบนซ์นะครับชื่อว่านะครับ นะครับก็ <coughs> เบนซ์ จี แอล ซี นะครับสวยงามนะครับก็คอยมาดูได้ด้วยราคาที่สี่ล้านกว่าบาทนะครับก็ ไม่ถูกไม่แพงอยู่ที่คนชอบนะครับผมสามารถตัดสินใจมาสอบถามได้ที่นี่นะครับผมนะครับขอบคุณครับ สวยงามนะครับ ถ้าใครชอบต่างๆ ผมเคยรีวิวในในคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับ ก็ โอ้นะครับดูทางที่มีจานเบรกใหญ่เริ่มเลยครับ ไฟทงไฟท้าย วันนั้นผมไม่ได้เปิดดูตอนนี้มาเปิดดูกัน ปึ๊บ ก็ สวยงามนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะ รูปลักษณ์ออกมาดีมากๆเลยครับผมนะครับ ก็ใครชอบก็ มาจับมาพูดคุยกับพนักงานนะครับ ที่ปรึกษาการขายของ เอ็ม จี นะครับผมน้องๆทีมงานก็ ด้วยมาตรฐานไซซิ่งต่างๆ วันนี้มาดูกับ Toyota Cross นะครับผมชื่อว่า Toyota Cross นะครับก็ อย่างน้อย Toyota ก็ อยู่คู่กับเรามายาวนานนะครับผมสังคมไทยนะครับก็แบรนด์ก็ค่อนข้างที่จะ สุดๆจริงๆนะครับสุดจริงแบรนด์เขา ก็รูปลักษณ์ต่างๆเดี๋ยวให้มาดูกับ ที่ปรึกษาการขายของบูโตต้านะครับว่า ชอบไงบ้างนะครับในส่วนของ ผมเองนะครับก็เป็นผู้นำเสนอนะครับก็อย่างน้อยก็เป็นทางเลือกก่อนผู้ตัดสินใจที่เข้ามาใน ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับท้ายอะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับก็ รถโตโยต้าก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับ ทุกคนนะครับที่มาดูนะครับก็ด้านนอกด้านในโอ้โหนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ให้ตัดสินใจเล็งดูนะครับไว้มาดูกระบะกันครับ ในส่วนของ Fortuner นะครับก็ Fortuner นะครับก็ สวยนะครับก็ปรับ model change มาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับตั้งแต่ล้อต่างๆก็รถที่ก็ไปอยู่กับ จบที่หนึ่งล้านเก้าแสนนะครับแต่ที่สองล้านเลยทีเดียวนะครับก็ รถสวยครับ สวยมากนะครับก็ อืม ในโมเดลปีนี้ครับในส่วนวันนี้ครับผมก็มาพบกับบูธ Toyota Camper Van นะครับก็ Toyota นะครับก็ รูปลักษณ์ภายนอกก็ค่อนข้างที่จะปรับเช้งมิวเรามีแล้วมีนวัตกรรมมาใหม่หลายๆอย่างนะครับก็จะเห็น รูปลักษณ์เปลี่ยนไปเยอะมากครับตั้งแต่ รถธรรมดานะครับเราเอามา แปลงโฉมให้มันดีขึ้นนะครับตั้งแต่เอามาใช้ให้กับเหมาะกับ culture แต่ละครอบครัวไปนะครับตั้งแต่เรื่องของเอามาปรับ performance ให้ใหม่นะครับเอามาปรับให้อยู่ให้เป็นรถตู้รถบ้านต่างๆรูปลักษณ์ต่างๆนะครับติดต่อที่ บูธบริการที่ Toyota นะครับก็มี running นะครับเห็นไหมตัวตัวนี้ผมชอบเลยนะครับผมหาซื้ออยู่ ตัวนี้จะอาจจะติดแล้ว เข้ามาใช้งานนะครับเพื่อสวยนะครับ ในส่วนของนี้ก็มีนวัตกรรมเพิ่มนะครับ ตั้งแต่ ช่องเติมน้ำอะไรต่างๆเพิ่มตรงนี้เข้ามานะครับ นี่เข้ามาต้องเติมน้ำต้องจะอันนี้ก็รูปลักษณ์ที่ค่อนข้างจะสวยนะครับใครชอบใครเล็งอยู่เพื่อเอาเป็นรถบ้านหรือไปเที่ยวหรือไปแต่ใส่ครอบครัวมีโต๊ะนั่งนะครับประมาณนี้นะครับก็ ไม่ผิดหวังครับสำหรับด้วยราคาต่างๆก็ ถ้าแต่ง ทุกอย่างไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะราคาอยู่เดียวติดต่อที่ผู้พนักงานนะครับผมนะครับขอบคุณครับ ไหนฮะ อืมปะนี่ ตรงนี้
ครับ
นะครับพบกับ อ่ะหนึ่งสองสาม อืม สวยมาก ว้าว
เฮ้ยบอกสวย
โคตรสวยเลย
สวยจริง
พอมอง
เหมือนหลุดออกมาจากเก้าอี้เล่นเกมอะ
ก็ มาดูฟอร์ดนะฮะ แรปเตอร์นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ราคาที่สุดๆจริงฮะหนึ่งล้านเก้าแสนนะครับผมนะใครคิดว่าเป็นคู่เทียบนะครับระหว่างหลายๆเทียบแบรนด์ผมลองเอาไป เปรียบเทียบในใจดูก็ได้ครับผมนะฮะผมว่าไม่ผิดหวังแน่ๆครับสีนี้ก็สดจริงนะครับก็ตั้งแต่ทั้งล้อทั้งเบาะทั้งเครื่องยนต์ก็สุดๆจริงขอบน้องขอบคุณน้องทีมงานกำลังทำความสะอาดน้องรถอยู่นะครับผมนะฮะ นะครับก็กระบะสายลุยนะครับก็วันนี้เองผมนะฮะรับทำหน้าที่ของมาดู Ford Raptor นะครับก็อย่างน้อยนะครับก็เป็นทางเลือกสำหรับ คนที่สนใจหรือเป็น เอฟ ซี จริงๆนะครับก็ Ford Raptor ไม่ผิดหวังสำหรับคนเพื่อนสมาชิกที่อยากจะให้คันนี้ไปครอบครองนะครับในส่วนของสมรรถนะต่างๆไม่ต้องพูดถึงครับผมมาเยี่ยมจัดเต็มนะครับผมก็รู้ว่าเขาว่า Ford อยู่แล้วนะครับแบรนด์แบรนด์การันตีนะครับผมเชื่อว่า อย่างนั้นนะครับว่าใครชอบก็จัดได้เลยนะครับในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกต่างๆโอ้โหดูทรงดูเบื้องสีก็จัดจ้านนะครับก็ประมาณนี้ครับในส่วนของล้อยางก็ค่อนข้างไฟต่างๆเปลี่ยนหมดหน้ากระจังแรกคือสวยงามมากๆนะครับในส่วนของ รูปลักษณ์นะครับตั้งแต่ เปลี่ยนตั้งแต่มาทรงมากภายนอกทั้งมุงทั้งเบาะต่างๆก็ค่อนข้างที่จะ น้องค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับก็ มาดูแม็กครับนี่ฮะ โหนะฮะ สุดๆจริงครับแม็กเนี้ยฮะเห็นไหมฮะ ยางก็สุดจริงนะครับกุดบิกนะฮะ ออโต้เรียนนะครับก็มาดู ข้างในกันแล้วกันครับไป นี่ฮะ นะฮะตั้งแต่อุปกรณ์ต่างๆแพสซีต่างๆระบบการจัดการภายใน สีออกจะทรงออกทรงเกมเกมนะฮะออกเป็นคอนทราสต์เบาะเบาะเล่นเกมเนี่ยแต่ว่าผมว่าด้วยความชอบของของ Ford นะฮะจอมอนิเตอร์ต่างๆค่อนข้างที่จะสวยเลย นะฮะ ตั้งแต่เกียร์หัวเกียร์คันเกียร์พวงมาลัยจะ full option เต็มหมดเลยนะครับด้วยราคาที่ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับก็มาลองติดต่อที่ ปรึกษาฝ่ายขายดูนะครับว่าชอบอะไรตรงไหนนะครับผมและข้อข้อเสนอยังไงบ้างนะครับผมสวัสดีครับ ดูความสมบุกสมบันของ Ford นะฮะเห็นไหมฮะโอ้โหนะฮะสุดจริงฮะก็ ทั้งใครชอบนวัตกรรมต่างๆของ Ford งานเหมืองงานต่างๆลุยได้เลยครับผมนะครับผมคิดว่าไม่ผิดหวังสำหรับใครหลายๆคนนะครับก็ใครเอาไปขับสวนยางลุยยางนะครับผม ผมว่าขึ้นดอยสุดจริงนะฮะ เห็นไหมฮะโอ้โหนะฮะตั้งแต่ ล้อนะฮะ ดูกระจังหน้าต่างๆนะครับล้อ ใครคิดว่าเอาไป ลุยด้าน
สวัสดีค่ะที่สาการขายทุกท่านนะคะ ตอนนี้
ส่วนยางต่างๆ
ข้างหน้าวันนี้อื่น
Ford Ranger ครับผมนะฮะก็ถ้าใคร ต้องการข้อมูลด้านไหนนะครับก็สามารถไปสแกนนาวได้เลยนะครับผมนะฮะขับรถไปสวนยางไม่ผิดหวังนะฮะผมเชื่ออย่างนี้ฮะ เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์ต่างๆตั้งแต่ Lexus ตั้งแต่เรื่องของ Toyota นะครับก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะ พรีเมียมนะครับสำหรับคนไทยตอบโจทย์มากๆ ตั้งแต่รถที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ รถ อี วี นะครับที่เข้ามา Plug-in Hybrid ต่างๆ อี วี ต่างๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างๆ ก็อย่างน้อยนะครับผมก็เป็นตัวแทนของ ช่องผมเล็กๆนะครับเป็น YouTube นะครับ Hani Channel เข้าไป Follow เข้าติดตามดูผมหน่อยนะครับในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆ อาจจะเป็นเป็นจุดประกายเล็กๆ เพื่อให้ ชุมชนหนึ่งหรือคนที่ต่างจังหวัดอยากเห็นนวัตกรรมของรถฟอร์ดรถอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น เราก็สามารถเราเป็นผู้ได้ถ่ายทอดนะครับ เราก็สามารถทำมาถ่ายทอดตรงนี้ให้ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ รับชมกันนะครับ ก็วันนี้ผมก็รับหน้าที่อยู่ประมาณนี้ก่อนอย่างนั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม